โอ้มัน โอ้หักใหญ่ เออตุ <laughs> หัวมัน อันนี้มันหัก อืม อืมใหญ่ใหญ่ใหญ่หัวใหญ่ โอ้หัก ใหญ่อยู่แต่มันหัก อืมตัวนี้ปวกกิน ขาด อืมฮะ ดินมันแข็ง หักใหญ่หัก ตัวนี้งัดขึ้นมาแล้วนี่มันหัวมัน ที อันนี้ก็งัดขึ้นมาแล้วนี่จะขุดนำอีกเออ เออ เออที ไงบอกเจ้า <laughs> ปึงนี่ก็ เออเถอะ อู้ทูทูทู นี่มากลน้ำลังอีก สวนยางปลูกในร่องยาง แน่นบ่ ปลูกในร่องยาง สวน สวนติดแคมป์เกาหลี อันนี้ยางก็ได้อยู่ อายุปีหนึ่งกลางนี่จะปลูกก่อน จะปลูกเสริมปีกายนี่ก็ตายหลายโอ้ยมัน ผลป่าช่วงเฮิงผล ตายไป